การท่าเรือก็มีชลบุรีก็มาแต่ตอนนี้บัตโจมาก่อนแล้วครับยิงลูกนี้โอ้โหปัดออกไปครับนนท์ม่วงงามมิลเลียนบอลตกลงมาออสมานโซไปชกเข้าซ้ายและยิงเบาเกินไป
บอลมาโซเรสตรงกลางมีโมฮัมเหม็ดออสมันโอ้โหยังปัดไปได้ครับ
มาขึ้นมาเจฟเฟนซัวเรสมองข้างในบิวโรซิมาล้ำไหมไม่ล้ำแล้วยิงหนึ่งศูนย์
เรียบร้อยตะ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 ตุงตาข่าย
ตัวนี้โอ้โหหลังหายไปไหนหมดเลยครับเซนเตอร์
โอ
โอ้เซนเตอร์สุโขทัยครับ
้ เพื่อนบอกช่องอยู่ไหนช่องอยู่ไหนถ้าหาช่องไม่ได้ชู ไอ ดี ฮะช่องแปดเก้าสี่ตรงนี้ออสมัน
ครับ ตันโซ
โอ้โห ตะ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 ตุงตาข่ายอีกแล้วเชียร์มาเลยแฟนโขทัยครับผม
มาแล้วมาแล้วเกมแรกพลาดไปเกมสองดูแต่ออกซ้ายแล้วยิงเสียบมุมเลย
เอาแล้วครับอองทูรอเฟกช็อตรอแล้วเจนรบเรียบร้อยมาแล
เฮ้ย โอ้ โหยืนเลยยืน้เลยแรกเนี่ยครึ่งแรกไม่เอานะครึ่งหลังมาอย่างดีแล้วดูแล้วเกมนี้ลำพูนครึ่งหลังเอาเหมือนกัน
ว บวรบวรสุเรศโอ้ยหูแล้วพลิกสวยมากครับสุภวีหลังหักสุเรศวันนี้เจนรบเรียบร้อยเลยครับโอ้โหลำพูนครับเอาเรื่องทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะครับครึ่งหลังเนี่ยดูครับ
โอ้ย โอ้โห ดูโอ้โห
โอ้โห
หายสนิทเลยแล้วใจกว้างเป็นแม่น้ำแยงซีเกียงฮะ